กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยออกหน่วยรับบริจาคเลือดพนักงานโรงแรมบันดารารีสอร์ทแอนด์สปาสมุย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในโรงแรมบันดารารีสอร์ทแอนด์สปาสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้ร่วมกับกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ และกลุ่มการพยาบาล โรงพยาบาลเกาะสมุย ได้ออกหน่วยเพื่อรับบริจาคเลือดและอวัยวะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้มีพระพลานามัยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ยิ่งยืนนาน การออกหน่วยรับบริจาคเลือดดังกล่าว เป็นกิจกรรมหนึ่งของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ในการจัดหาเลือดสำหรับใช้ในโรงพยาบาลเกาะสมุย โรงพยาบาลเกาะพะงัน และโรงพยาบาลเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีผู้บริหารและพนักงานโรงแรมบันดารารีสอร์ทแอนด์สปาสมุย และประชาชนในพื้นที่ร่วมบริจาคเลือด ซึ่งมีผู้มาลงทะเบียนบริจาคเลือด สามสิบสาม ราย ได้รับโลหิต ยี่สิบเจ็ด ยูนิต ได้จำนวนเลือด หนึ่งหมื่นแปดร้อย ซีซีเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยจากโรคภัยต่างๆ และเพื่อสำรองเลือดไว้ยังธนาคารเลือดโรงพยาบาลเกาะสมุย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน